กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมลันตอปะตักหุนหันทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
ขอขวด และคอคน เป็นตัวอักษรไทยโบราณที่เคยใช้จริงในอดีต แต่ปัจจุบันเลิกใช้แล้ว และแทนที่ด้วย
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้า
ขอไข่ และคอควายแทนนะคะเด็กๆ